เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมมาจังหวัดนครราชสีมานะครับ เรามากันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาเพื่อมาชมบรรยากาศหน้าสนามรวมไปถึงไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ ครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ระหว่างเจ้าบ้านสวาทแคท นครราชสีมา เอฟ ซี พบกับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราครับ ทีมสวาทแคทนั้นอันดับในตารางศึกดิวิชั่นหนึ่งก็ต้องบอกว่านำเป็นจ่าฝูงแบบห่างๆอยู่นะครับ ส่วน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานั้นในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกก็นำเป็นจ่าฝูงของลีกสูงสุดอยู่ด้วยเช่นกันครับ ทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าเจอกันบ่อยพอสมควรนะครับในแต่ละปีที่ผ่านมาเพราะว่าฟุตบอลถ้วยไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าลีกคัพหรือ เอฟ เอ คัพเนี่ยชอบจับฉลากเจอกันเป็นประจำเลยละครับ แต่ว่าทั้งสองสโมสรก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับ ฟุตบอลคู่นี้เตะกันกลางสัปดาห์ครับ วันพุธที่ เก้า กรกฎาคม ช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกาครับ แฟนคลับอาจจะบางตาบ้างพอสมควรนะครับ ในส่วนของแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เพราะว่าหลายต่อหลายคนก็คงจะต้องติดภารกิจที่กรุงเทพมหานคร ส่วนคนที่เข้ามาเชียร์ขุนพลกิเลนผยองของเราถึงสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาได้เนี่ย ก็คงจะเป็นคนที่โดดงาน เอ้ย ไม่ใช่ครับ คงเป็นแฟนคลับที่ลางานกันมาแล้วนะครับ รวมไปถึงแฟนคลับหลายต่อหลายคนที่มีบ้านใกล้เรือนเคียงจังหวัดนครราชสีมาครับ ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษ โคราช อุบลราชธานี สุรินทร์ หรือว่าขอนแก่นนะครับ ก็ตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราหนาตาพอสมควรครับ ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย คนน่าจะถึงนะครับ นี่ฮะ คือภาพบรรยากาศที่ทีมเมืองทองทีวีของเราไปเก็บมาฝากสาวกกิเลนผยองนะครับ จะได้เห็นนะครับว่ากองเชียร์คนไหนที่มาให้กำลังใจขุนพลของเราถึงจังหวัดนครราชสีมาบ้าง ถ้าเกิดเจ้านายของใครนะครับ เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็จะได้เห็นนะฮะ ว่าลูกน้องลางานมานะมาเชียร์บอลจริงๆนะครับ <laughs>
สี่สามสองมองแล้วยิ้มนะจ้า
ทางสโมสรของเราเองก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ การเดินทางมาเชียร์ถึงจังหวัดนครราชสีมาเรารู้นะฮะ ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางเยอะพอสมควร รวมไปถึงค่าตั๋วและค่ากินระหว่างทางอีกด้วยล่ะครับ เนี่ยถ้าไม่รักกันจริงก็ไม่มากันขนาดนี้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็มีบางส่วนนะครับที่เป็นพี่ๆพนักงานของ เอส ซี จี นะครับที่ทำงานอยู่ในละแวกจังหวัดนครราชสีมาอยู่แล้วนะฮะ ก็ตามเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราในเกมนี้ด้วยล่ะครับ
สองสาม จะตายทำไมเล่า สองสาม
ก็ต้องบอกว่ากองเชียร์พลังน้อยนิดเนี่ยต้องต่อสู้กับกองเชียร์ของเจ้าบ้านร่วมๆ สองหมื่นห้าพัน คนได้เลยทีเดียวนะครับแม่สถิติของทีมสวาทแคทในการเล่นเป็นทีมเหย้าเนี่ยต้องบอกว่ากองเชียร์อลังการมากๆเลยละครับ ถ้านับปัจจุบันนี้น่าจะเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยของแฟนบอลที่เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับนี่คือภาพที่ทางเมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากจะเห็นได้นะครับว่าแพนกล้องไปทางไหนเนี่ยมีแต่สีส้มเต็มพลึบไปหมดเลยละครับส่วนกองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็มาประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย คนอย่างที่เห็นนี่แหละครับมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันนะครับกวินธรรมสัจจานันท์เป็นผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายวีรวุฒิกาเหยมแบ็กขวาอาทิตย์ดาวสว่างเซนเตอร์สองคนปิยพลพานิชกุลและทศพลลาเทศมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับสารัตอยู่เย็นดัสกรทองเหลามาริโอยูรอฟสกี้ตัวรุกฝั่งขวานะครับวันนี้ชัยวุฒิชัยทาทองตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นเจโบตรอยสลับกับเคลตันซินวาในการยืนหน้าเป้านะครับ มาในชุดทีมเยือนครับเสื้อขาวกางเกงขาวเป็นทีมเจ้าบ้านครับสวาทแคทนครราชสีมาได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนแต่ว่าโอกาสลุ้นแรกเป็นของทีมเยือนครับทศพลลาเทศแม่เติมสูงขึ้นมาบังบอลไว้ได้ให้ดัสกรเปลี่ยนถ่ายออกไปทางฝั่งขวานะครับแล้วก็ มาริโอยูรอฟสกี้ใจร้อนครับพักอกแล้ววอลเล่ด้วยซ้ายข้ามคานไปไกล ลูกสวนกลับของทีมสวาทแคทบ้างนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนพร้อมพงษ์นะฮะเมื่อสักครู่พลิกแล้วก็ยิงทันทีสารัชอยู่เย็นครับกลับมาเจอทีมเก่าในสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับคราวนี้ ได้รับเสียงกรี๊ดมากกว่าเสียงโห่แล้วครับสำหรับเจ้าตัง สารัช มาริโอ มาริโอแทงทะลุช่องให้กับเจโบรดรอย เจหลุดไปถึงแผงหลังตวัดเข้ามาแล้วโอ้โหบอลเป็นใจครับ <laughs> แม่ ยิงจังหวะแรกไปติดผู้เล่นของทีมสวาทแคทนะครับก่อนบอลมันจะกระเด้งมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาริโอซ้ำนะครับรู้สึกว่าจะ นี่ฮะไปโดนเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนะครับ สกัดเข้าประตูตัวเองไป ก็ต้องไปดูทาง ที พี แอล นะครับ ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยว่าจะยกเครดิตลูกนี้ให้กับมาริโอยูรอฟสกี้หรือจะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นสวาทแคทนครราชสีมา เอฟ ซี ครับ ก็ ขึ้นนำไปเร็วเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดน่าจะเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ว่าดรีกีของทีมสวาทแคทต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะฮะ เล่นในสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาในฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับ เครตันไหลให้กับมาริโอพยายามจะตอกส้นให้กับสารัตนะครับ และนี่อีกครั้งหนึ่งครับของเครตันซินวาแม่เดาะบอลข้ามหัวไม่ได้สวยก่อนจะพลิกยิงด้วยซ้ายไอเดียดีครับแต่ว่า จังหวะยิงโดนเบียดโดนกระแทกครับก็เลยยิงได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ โอกาสอีกครั้งหนึ่งของเจมส์รถดอยครับพยายามจะ จ่ายทะลุช่องให้เครตันซินวาก็ลึกไปเข้ามือผู้รักษาประตูสวาทแคท ช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับลูกยิงของทีมสวาทแคทครับกวินธรรมสัจจานันท์ต้องปัดออกหลังไป แหม่ ดูเนี่ยบรรยากาศกองเชียร์ของทีมนครราชสีมา เอฟ ซี หนาแน่นจริงๆเลยล่ะครับช่วงต้นของครึ่งเวลาหลังครับ ชิวต้านะครับพยายามยิงไกลแต่ว่ากวินก็ยังปิดมุมได้ดี ลูกสวนกลับครับเคลตันเปิดไปเสาสองตรงนั้นมีมาริโอจับบอลหนึ่งจังหวะกระดกด้วยซ้ายเจโบสรอยแหมโหนเกินไปนิดนึงมงไม่ถนัดนะครับ มาใหม่ครับเจโบ ใช้ไหล่เบียดชนะ แล้วมองเพื่อนครับมีเพื่อนเติมไหมไหลง่ายๆแม่จะให้สารัตอยู่เย็นแต่ว่าทางนครราชสีมาสกัดได้หวุดหวิดครับนี่ลูกสวนกลับของ ทางสวาทแคทเองก็โต้ตอบได้น่ากลัวด้วยเช่นกันนะฮะ เป็นฟุตบอลที่สนุกเน้นไปด้วยคุณภาพครับเจโบสรอย เอียงเอียงซ้ายเต็มๆแล้วจะยิงปั่นไซโป้งให้เข้าเสาสองแต่ว่าลูกนี้มันยังไม่ได้ครับโอ้ยแล้ว เกิดอุบัติเหตุนะครับแม่เคลตันซินวาครับ ถูกสรานนท์นะครับผู้รักษาประตู ชกบอลแล้วน่าจะโดนข้อศอกนะครับอาการเบื้องต้นของเคลตันก็คือ กรามหักครับต้องพักราวๆสักสองเดือนด้วยกันนะฮะ โหโชคร้ายจริงๆสำหรับศูนย์หน้าหมายเลขสามสิบสองฟอร์มกำลังดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเคลตันซินวา แหมก็ต้องให้กำลังใจและเอาใจช่วยเคลตันมากๆครับให้ผ่านพ้นวิกฤตร้ายๆนี้ไปให้ได้ มาดูกันต่อครับปิยพลพานิชกุลขยันครับลูกนี้นี่ฮะวิ่งไล่บอลในแดนสวาทแคทครับแล้ว นครราชสีมาพลาดเองครับแม่นี่ฮะพลาดให้กับมาริโอยูรอฟสกี้แบบนี้ไม่เหลือแล้วครับมาริโอฉกบอลมาได้แล้วก็ปั่นเข้าเสาสองผ่าน มือสรานนท์เข้าไปให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับนี่ฮะต้องให้เครดิตความขยันของปิยพลผานิชกุลด้วยละครับไปไล่บอล จากแดน หลังของทีมสวาทแคทเลยนะครับ ก็ สองศูนย์ นะครับน่าจะเล่นง่ายขึ้นสำหรับทีมเยือน สกร ไหลให้กับ วุฒิชัยอาทิตย์แตะหลบมาได้แล้วล่ะครับแต่ว่า นครราชสีมาตัดฟาวล์แล้วลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะครับโอ้โหสกอร์ทองเหลาเปิดไปเสาสองเจมส์ทอยจะหม่งชงเข้ามาแม่ลูกมันแน่นเกินไปออกหลังไปไม่ได้ลุ้นเนี่ยลูกสวนกลับของทีมสวาทแคทนะฮะมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งด้วยเช่นกันแล้วความพยายามของทีมสวาทแคทก็เป็นผลนะครับช่วงท้ายเกมนะฮะ เป็น ผู้เล่นญี่ปุ่นนะครับซาโตชิ นากาโน่นะฮะ กวิน เซฟได้จังหวะแรกแล้วเชียวแต่ความแรงของลูกบอลนะครับก็ทำให้ลูกนี้ไปตุงตะข่ายสวาทแคทนครราชสีมาไล่มาหนึ่งประตูต่อสองครับ ช่วงท้ายเกมนะฮะดราแกนต้องเปลี่ยนเอาบอด้าลงมาแทน มาริโอยูรอฟสกี้แล้วก็กาซิเดตลงมาแทนวุฒิชัยทาทองครับ เพื่อรักษาสกอร์นำเอาไว้ในฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์แล้ว มิลานบูบาโร่แม่ฉลาดครับเรียกลูกเตะมุมไว้ได้แล้วก็จบเกมการแข่งขันครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็บุกมาชนะสวาทแคทไปได้หนึ่งประตูต่อสองผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปครับ